ส่งขยะไปรีไซเคิลกัน ไม่ต้องหาซาเล้ง ไม่ต้องเสียค่าส่ง ไกลบ้านด้วย เพราะกรุงเทพมีจุดรับขยะพลาสติกที่ 50 สำนักงานเขต 2 ศาลาว่าการกรุงเทพแล้วจ้า มาดูศาลาว่าการที่ดินแดงกัน ที่นี่เขามีถังรับพลาสติกทั้งหมด 5 ถัง รับครบทุกประเภทเลยนะ ทั้งขวดขุ่นขวดใส เอาไปทำชุดให้พี่ๆไม้กวาด กล่อง UHT ที่ล้างสะอาดแบบนี้ พลาสติกยืดอย่างพวกถุงพลาสติกถุงกับข้าวก็รับนะ และที่สำคัญถังพลาสติกกำพร้า จะแก้วกาแฟ กล่องข้าว ขยะที่ซาเล้งไม่รับซื้อก็เอามาหย่อนได้หมดเลยนะ ส่วนถ้าสำนักงานเขตไหนมีแค่ 3 ถังก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ในอนาคตเขาจะเพิ่มถังรับพลาสติกกำพร้า และกล่อง UHT ครบ 5 ถังทุกเขตแน่นอน อย่างที่สำนักงานเขตบางแค ก็มีเจ้าถังพลาสติกกำพร้าที่ส่งมอบโดย Unilever และ YOLO เรียบร้อยแล้ว พร้อมป้ายบอกประเภทขยะที่รับแบบละเอียดละเอียด ทุกคนเอามาใส่กันแบบไม่ต้องแยกประเภทก็ได้นะ ง่ายๆ แค่แยก ล้าง ตาก แล้วเอาขยะมา drop ที่สำนักงานเขต หรือศาลาว่าการใกล้บ้านก็ได้เลยค่ะ